เข้า 652 แอดมรกตแอดสายฟ้าให้มาแล้วเลขนี้ 16 มีนาคม 66
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดไป 1 วันคิดถึงนักเรียนทุกคนเลยนะคะมาค่ะ เรามาติวกันต่อนะคะ สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะครูวซานนะคะ แป๊บเดียวหายใจยังไม่ทั่วท้องเลยวันที่ 16 แล้วนะคะหนูจะกาตัวไหนดีคะครูมากเบอร์สุโตเลยโอ้ยตายแล้วนะคะ บางคนเรียนไปด้วยกาข้อสอบไปด้วยก็มีนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนั่นเองนะคะไม่ว่าจะออกตัวไหนขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะ มาดูกันที่การบ้านชุดนี้เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดมรกตนะคะ เป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะคะ ทุกคนสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 3 ตัว 2 6 5 แอดมินก็ไม่เห็นเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาให้ก่อนเลขออกอยู่สำหรับชุดตัวเลขของแอดมรกตและสำหรับงวดใหม่เขาให้มาแล้วนะคะ 16 มีนาคม 3 ตัว ระวัง 315 และ 319 นั่นเองนะคะ เป็นเลขระวังของเขานะคะ 315 และ 319 นั่นเอง แต่อาจจะไม่ใช่เลขสรุป 3 ตัวบนฟ้าของเขาก็เป็นไปได้นะคะ เบื้องต้นเขาให้มาแบบนี้มาก่อนมาลุ้นกันว่า 16 มีนาคมนี้ว่าเลขของแอดมรกตจะเข้า 3 ตัวอีกไหมนะคะ หากว่าเขาให้เพิ่มเติมในชุดสรุปบนฟ้า แอดมินก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่าเขาจะให้ก่อนเลขออก 1 วันสำหรับชุดตัวเลขของแอดมรกตนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้ 3 ตัว 2 หางนี้มานั่นก็คือเลข 315 และ 319 นั่นเองนะ ตัวเลขก็สวยเช่นเดียวกันนะสำหรับงวดนี้เอามาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดสายฟ้านะคะ ทุกคนสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดสายฟ้าให้เลข 25 มาเลขออก 52 ออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะคะ ทุกคนและสำหรับงวดใหม่ 16 มีนาคมแอดสายฟ้าเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้แอดมินขออนุญาตอ่านเฉพาะชุดเน้นชุดตัดของเขานะคะสำหรับ 2 ตัวชุดเน้นของเขาเลย จะมี 3 หางงวดนี้นั่นก็คือเลข 73 70 และเลข 03 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 73 70 และเลข 03 นั่นเองสำหรับ 3 ตัวก็จะมี 703 603 407 และ 137 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอสสายฟ้าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ แน่นอนเลย 70 นี้ตรงกันเลยกับชุดเน้นชุดตัดของแอดเอ้ยหล่างวดนี้แอดเอ้ยหล่าก็ให้เน้นๆ 2 ตัวบนฟ้าหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข 07 นั่นเองนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ และตามมาด้วยกับชุดตัวเลขของแอดคูเมืองก่อนหน้านี้แอดมินได้นำมาฝากแล้วเป็นชุดเน้นชุดตัดของเขาหางเดียว 3 ตัว 907 นั่นเอง วันนี้นำชุดเต็มมาฝากนั่นเองนะคะ ทุกคน 16 มีนาคมแอดคูเมืองให้มาชุดเต็ม 3 ตัวจะมีทั้งหมด 3 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 407 607 และ 907 เน้นๆเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 907 นั่นเองนะคะแน่นอน 907 นี้ตรงกันเลยกับตัวเน้นของแอดเอื้อยหลาแอดเอื้อยหลาก็ให้เน้นๆ3ตัวบนฟ้าเม็ดเดียวแขนๆ907 มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขของแอดคูเมืองนะคะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับงวดนี้เลขของแอดคูเมืองนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งชุดคัดเฉพาะแล้วก็ชุดหลุดนั่นเองเริ่มจากฝั่งซ้ายมือชุดคัดเฉพาะ3ตัวหางเดียว358 2ตัวตัดเล่นจะมี35 38และเลข58นั่นเองส่วนฝั่งขวานะคะชุดหลุด3ตัวหางเดียว965 2ตัวตัดเล่นจะมี59 65และเลข69นั่นเองนะสำหรับงวดนี้มาลุ้นกัน16 มีนาคมนี้จะเป็นยังไงสำหรับใบชุดคัดเฉพาะและใบชุดหลุดนะคะและมาต่อกันด้วยกับชุดตัวเลขของฝันเป็นจริงนะคะทุกคนสำหรับงวดนี้16 มีนาคมฝันเป็นจริงให้มา3ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข753 2ตัวตัดเล่นจะมีเลข53 73และเลข57นั่นเองส่วนฝั่งขวานะคะจะเป็นเลขท้าย2ตัวนั่นก็คือเลข15 18และเลข14นั่นเองนะคะ15 18และเลข14มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของฝันเป็นจริง16 มีนาคมนี้จะเข้าไหมนะคะแน่นอนเลยว่ามีเลข15เลข14นี้มาตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดมิสเตอร์บอลแอดมิสเตอร์บอลก็มี15และเลข14มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลข2ตัวท้ายฝันเป็นจริงตรงกันทั้งหมด2หางนะคะทุกคนอ่ะ15 14จะมาไหมสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและมาต่อเนื่องกันด้วยกับชุดตัวเลขของแอดพิชัยใจหวานนะคะทุกคนก่อนหน้านี้แอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆแล้วสำหรับชุดตัวเลขของแอดพิชัยใจหวานนะคะและสำหรับใบนี้นะคะเป็นชุดเน้นชุดตัด3ตัวบนฟ้าของเขาแล้วก็2ตัวบนฟ้านั่นเองนะคะซึ่งเป็นชุดสรุปของเขานั่นเอง2ตัวบนฟ้าจะมี17 01 60 19 11 09และ00นะคะฝั่งขวาจะเป็นเลข3ตัวของเขาจะมี061 801 961 960 719 809แล้วก็819นั่นเองนะคะก็คือเป็นเลขท้ายของ2ตัวบนฟ้าเขาด้วยนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงจะเข้า3ตัวหรือ2ตัวบนฟ้าไหมสำหรับชุดตัวเลขของแอดพิชัยใจหวานงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของอาจารย์อุดมกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์อุดมธัญหารให้มา16 มีนาคมเน้นลงล่าง2หางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข 30 กับเลข 38 นั่นเองอีกครั้งนะคะ ตัวเน้นชุดลงล่างของอาจารย์อุดมจะมี 30 และเลข 38 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าจะมาไหมนะคะ ทุกคนเลขของอาจารย์อุดมธัญญาหารแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากนั่นเองนะคะ มาต่อเนื่องกันด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเลขจากสาวน้อยร้อยล้านนั่นเองให้มา 16 มีนาคม 2 ตัวจะมีทั้งหมด 2 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 10 กับเลข 15 นั่นเองนะและสำหรับ 3 ตัวของเขาจะมี 610 และ 706 นั่นเองนะ610 กับ 706 2 ตัว 1015 มาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับเลขนี้แน่นอนเลย ก็ถือว่ามีเลข 15 นี้ตรงกันเลยนะคะ กับเลขของแอดมิสเตอร์บอลแอดมิสเตอร์บอลก็ให้ 15 มาเช่นเดียวกัน และ 15 ของสาวน้อยร้อยล้านนี้ก็ยังตรงกันอีกกับเลขของฝันเป็นจริงนั่นเองนะรวมไปถึงเลขท้าย 3 ตัวของเขาก็มี 06 3 ตัว 706 นั่นเองนะคะ ทุกคน 06 นี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดช่างคมนะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ และจากนั้นเรามาทิ้งท้ายกันด้วยกับชุดตัวเลขของแอดนันนะคะ ทุกคนสำหรับงวดนี้ 16 มีนาคม เป็นชุดสรุปลงล่างของแอดนันนั่นเองงวดนี้แอดนันเขาให้เด่นมาที่เลข 0 วิ่ง 0 นั่นเองนะสำหรับ 2 ตัวชุดเต็ม ชุดสรุปลงล่างของเขาจะมี 10 20 30 40 50 60 และ 70 นั่นเองเขาก็ข้าม 80 กับ 90 ไปนะทุกคนอาจจะมาตัวที่เขาข้ามก็เป็นไปได้นะล้อเล่นนะคะล้อเล่นไม่มีใครทราบจริงๆว่าเลขไหนจะมานะคะ ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกัน ซึ่ง 2 ตัวชุดสรุปลงล่างของแอดนันเขาให้เน้นไปที่ 3 หางนี้ นั่นก็คือเลข 10 50 และเลข 60 นั่นเองที่เป็นดอกจันไว้นะ 3 หางมี 10 50 และเลข 60 นั่นเองแน่นอนก็ถือว่ามีเลข 60 70 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดช่างคมแอดช่างคมให้มางวดนี้ก็มี 60 และเลข 70 เช่นเดียวกัน ถือว่า 2 หางของแอดนันนี้ตรงกันเลยกับ 2 หางของแอดช่างคมมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านไปด้วยกันทั้งห้องเลยนะคะทุกคนให้รับทรัพย์ไปด้วยกันในทุกพื้นที่เลยนะและสำหรับวันพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.